สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะวันนี้ เรามีผัก แอนตรงนั้นแหละค่อยปลูกดอกดิน
แล้วก็
ซีเคิลใหม่นะ นี่ไง ผัก
ยายนี่ทำไมง่วงมากยายขายของอยู่
ผักนะคะ
อืม
ผักวันที่เรากินหมูกระทะเหลือนะ
นะ อยู่เพื่อลูก
หลายปีแล้ว
เห็นหน้าตาแบบนี้นะ หลอกเด็กได้เลยนะ ว่าแบบมีเด็กน้อยหรอก มันเผ็ดนะไม่เผ็ดนี่ไม่พริกเลยลองกิน ลองลั่งนะเห็นไหม
ลูกชายคนนี้ตอนนี้ ตอนตำให้มันกิน มันกินไป นี่มันเผ็ดมันก็ร้องไห้
ตอนแรกยังไม่เผ็ดนะพอกินไปเรื่อยๆแล้วมันจะเผ็ด
ร้องไห้แต่ไม่ถอยนะ
อืมสู้
สู้ก็อยาก
ไหลน้ำตาไหลไปร้องไปตอนเด็ก กินคำเดียว
ต้นที่สองใช่ใช่ใช่
กินน้ำตาม
ไปที่บ้านปลูก
พี่บัว
ลองท้องลองท้อง
เป็นหมูกระทะ กินหมูกระทะแล้ว
อะไรของนี้ อืม แล้วก็ปูนะ กินเมนูเย็นตาโฟด้วย
ตะดุงตะดุงตะดุง
มาอึ มาอึ มันสั่น
ดูซิเรามีวุ้นเส้นหรือเปล่าวุ้นเส้นวุ้นเส้น อันนี้นะคะตี
ทุกคนจริงแต่เสียงอ่ะ
เราต้มสุกี้
เขาบอกว่าเขา ไม่ต้องทำเลยเขาบอกว่า เขาได้วันละ1,700เปิดดูโอ้โห
อย่า ดมหน่อยดิ
ได้อยู่ แต่ก็บอกว่าอร่อย ได้อยู่
<laughs>
เป็นยังไงไม่ด่า เป็นยัง ทำจริงนะว่าทำส้มตำไม่เป็น ตำเป็นแต่ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ต้มไปในหม้อเลยนะ ตึก เอาหม้อโตไม่ทันเลยทีเนี้ยไม่ได้จะเพิ่งอิ่มนะ
โอ้ยค่อยรอกินซุกี้อยู่นะ
อืม ถ้าป้าดากินอิ่มแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่หมดในหม้อ
วะ
ไม่ได้ใช้เย็น
กุ้งเนี่ยเราแบ่งเอาไว้ให้เสือพาไปใช่ไหม เสือพาไปไม่ยอมลงมากินนะวันนั้น
โอ้ยเมื่อวานนี้เสือก็ได้กินไปแล้ว4-5 ตัว
เสือมาต้มกินเหรอ
เออ
อ้า
เมื่อวานกินไปสามตัวจริงไหมจริงๆแล้วเริ่มต้มไปสามกินไปสองกลับมากุ้งหาย
เหรอ
ฮะ
ค่อยขโมย
<laughs> มีการค่อยขโมย
ไปต้มไปสามตัวกินก่อนไปหาหมอสองตัวกลับมาอ้าว
เออ
หายไปไหน
เออ
เป็นฉันกินไม่ใช่นะ ใช่เลย
เอ๊ะหรือว่าเมื่อกี้ฉันต้มแค่สองวะไม่ใช่นะฉันจำได้ว่า
เดี๋ยวเราไปดูการกินกันนะคะสิ
ใส่ลงไปสามตัว
งงมากว่ามันหายไปไหนหรอ
เออ บางอ้อเลย
แต่ก็เปิดดูตั้งก็เห็นกุ้งตัวใหญ่อุ้ยหวานแล้ว
เออ
ไม่ไอตอนที่เขาอยู่ก็ไม่กินนะ
เออ
ไอตอนที่เขาไปแล้วตกกินนะ
เออ
เออ
เขาเห็นตอนที่เขาอยู่เนาะ เอาเขาก็ต้องกินด้วยกัน เออไม่กินเลยนะ
ตอนแรกจะรอกินเนี่ยต้มไปตำลึงเขา ไปเก็บผักตำลึงนะนาน
เออ
วันเออจะรีบไปหาหมอนะหมอนัดบ่าย
ถ้ารอประดานะเราไม่ใช่ว่างุนงี้นะถ้าแกไม่ได้8 นาทีแกไม่เข้าครัวหรอก
หมอเขาเข้าเวรบ่ายโมงแล้วเราก็เลยรีบกลับไงเรากินต้มตำลึงไม่ไหว
น้ำเยอะเลย
เป็นชาม
นี่นะคะสุกแล้วนะคะสุกี้เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ FC นี่นะคะโอ้โหเดี๋ยวไปกินกันต่อนะคะอันนี้นะคะ FC
หนึ่งสองสาม
เร็วเร็วเร็วแอนไปแย่งแอนไปแย่งแล้วเร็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 ว
เร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอ้โหนะคะ
นี้จังเลย
นาทีที่เราต้มสุกนะคะ FC จ๋าแย่งกันโอ้โหสนุกสนานเอาเนี่ยฮะโอ้โห โอ้โหโอ้ยกหม้อนี้มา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 โอ้ยกหม้อ
อยากได้จอดนี้จังเลยโอ้ย
<laughs>
ยายก็ไปถ่ายใบแล้วเอาไปอะไรมา
อย่าเลยเลือดน้ำหม้อหล่นเอาทำไมมาวางไว้ตรงนี้
ปรุงมันก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
ไป ยายมาดิ ยายมาดิแล้วอ่ะ ไปแล้วคอยจะทำคอนเทนต์ให้ตาย
เอาอีกแล้ว
ตัวนี้ก็กำลังชุลมุนกันอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวคอยจะลุกไป
ก๋วยเตี๋ยวเราจะต้องกินกับข้าว
มาแล้ว
แป๊บหนึ่ง
ตอนนี้นะคะ
ประธานนั่งตรงไหน
นั่งตรงไหนก็ได้
แล้วเราปรุงมันก๋วยเตี๋ยว นิดหน่อยนิดหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อ๋ออย่างเดียวเอาปะ เดี๋ยวอันนี้ใครจะมาเอาอีกนะป้าชาวบ้านกับย่าจะมาถึงใครอีก
ค่อยเอาแล้ว
เจ้าเอาแล้วบอก
ก็เอาแล้ว
ถามป้าที่กินไหมย่า
เหลือค่อยฮะ
อ๋อ
ป้าแตน
เอ้าตื่นนอนมาบอกนี่
<laughs>
อะไร
นอนมาเขาทำอะไรกันเหรอ
เสือบอกว่าเสือว่าอะไร
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวกลัวแอนแย่งไอ้ก็เลยรีบมาดูว่ามันคืออะไร
รีบกินเดี๋ยวแอร์มาแย่งรีบกิน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดียามบ่ายนะคะ
โอ้โห ต้มสุกี้กูตัวใหญ่
โอ้โห กูว่ามอน
เราก็มากิน นี่นะคะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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  ฮะ โอ้เอาไปทั้งหม้อเลยป่ะ
อ้าว ไปแล้วโอ
โอ้้นี่นะคะซุกี้เรานะคะ
เดี๋ยวไปตักข้าวก่อนที่ตักข้าว
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวไม่มีไปตักไหน
นี่ไงข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่ไง
อ้าวเหรอ
เสือไปเอาข้าวค่อยในถุงไปค่ะเนี่ยไปเอาเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวคอยก็อยู่ในถุงน่ะ
จาก
นี่โทรศัพท์ใครเดี๋ยวตกนะ
ของค่อย
ดา
อันนี้รังอะไรอ่ะ
ทาง
เหรียญ
เหรียญโปรยทาน
เหรียญโปรยทานเหรอ
จากอะไรนะ
ก็ รอทำกับป้า รอ
อ๋อ
จากหมูกระทะนะคะ
ป้าบอกว่าทำคลิปให้เพื่อน
ไม่หมดจากหมูกระทะกลายมาเป็นซุกี้นะคะมื้อบ่าย
แล้วค่อยทำพร้อมกันป้าทำ
ไปตั้งตรงนี้มั้ง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงอีกแล้วนะคะมื้อ
อืมค่อยกินเหลือ แต่ค่อยไม่ได้กินในถุง ค่อยโลภมากค่อยจะกินหมดเลย
คิดถึงน้ำจิ้มเสือนะ
มันมีอยู่เด้
เหรอ
เปรี้ยวๆนะมันมีอยู่ค่อยใส่ขวดไว้
เหรอ
เออ ดูดิ
อะไรนะ
น้ำจิ้มเสือ
ไม่ได้นะต้องมือเจ้าต้องฝาแดงๆอ่ะ
นี่บอก
เออ
อ้าวเหรอ
สีเขียวนั่นแหละ
นี่ไงเสือ
ลองเขย่าสิเขย่า
น้ำจิ้มอะไร
เดี๋ยวขยะให้มันเข้ากัน
น้ำจิ้มเปรี้ยว มันเปรี้ยวบ่
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ค่อยชอบน้ำจิ้มเปรี้ยวนี่แหละ
มันยังโอเคอยู่ไหมลองคิดดูก่อนเลย เพราะมัน
ต้อง
10 วันแล้วมั้ง
อะไร
เนาะน่าจะ10 วัน
งั้นมันก็
อืม
เป็นยากอะไร
เป็นล่าแล้วบอก
อ๋อนี่ไงมันขึ้นฟองแล้วนี่
เอาเขย่าดิมันก็เลยมันฟอง
เอาล่ะ
อืม
ต้องอิ่มก่อน
พิสูจน์ดูสิ
เป็นไงลูก
มันก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวลองแกะบ้างเนาะ
พิสูจน์ดูสิ
รสชาติเหมือนเดิมไหมหรือว่าเปลี่ยนแปลง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เอาดีกว่าป่ะ
ไปดีกว่า
มันนานแล้ว
เออค่อยเห็นมันเป็นอันนั้นมันเป็นฟองไม่คุณเลย
ประดาเขย่า
อืม
คอยเขย่ามันเมื่อกี้มันนอนคน
มาเองเลย
โอ้ยดูแอนเลยนี่
ยังไงเจก็มีนะ
บ่
นี่แอนเป็นกะละมังเลยหมดแล้ว
แอน ลวกผักเนี่ย
บ่
แอนกินแล้ว
เอ๊ะ
กินข้าวเสร็จก็จะได้กินยาแล้วเนาะ อันนี้พอแล้วใช่ไหม5 คลิป6 คลิปคลิปนี้พอแล้ว แล้วก็เอาวัวเข้าคอก
เมื่อวานเราถ่ายได้7 คลิปมีคนดูหลักพันอยู่เลยแต่ถ่าย10 คลิปมีคนดูหลักร้อย
กินอะไรเมื่อวาน
วันนี้นะยังไม่เห็นอะไรเลยวันนี้นะ
เมื่อวานเขาได้หลักพันหมดเลย
กินอะไรเมื่อวาน
อืม
ก็ไปกันนู่นนู่นนี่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 ไงออกก็นอกสถานที่
อ๋อ ลืมไปเมื่อวานเขาไปกับป้านะลืม
เออ
ได้หลักพันหมดทุกคลิปเลยป่ะ เอาของย่าล่ะ
แต่6 คลิป
ของย่าก็ไปด้วยกัน
มี6 คลิป
อืม
แต่ของไอพี่ถ่ายอ่ะ7-9 พันในยาวเลยที่ถ่ายกับเรา
อืม
เรากว่า
แม่พีลงก่อนมาพันเพื่อเราได้
ใช่ใช่ กว่าเราจะขึ้นรถมาแล้ว
อืม แม่พีถ่ายเสร็จแล้วก็ไปลง
อืม
ถ้าเขาเพื่อจะลงได้เพิ่ม มาหอดบ้าน
เวลาออกไปเลยนะคลิปนี้ก็มานี้นะคะสวัสดีค่ะ
มันเข้าถึง8